Now's the time to shine so bright. It's hard to level up in this climate, but I'll fight. Tempt me to erase you and I just might. I'll call up on Anubis, yeah, I'm that type. Now's the time to shine so bright. It's hard to level up in this climate, but I'll fight. Tempt me to erase you and I just might. I'll call up on Anubis, yeah, I'm that type.
สวัสดีครับ พบกับ Isuzu Sahamotor ผมเซลนาด Isuzu Sahamotor สาขารัตภูมิ เราจะไปพบกับรถแต่งซิ่งก่อนอื่น เราก็จะพามารู้จักกับเจ้าของรถกันก่อนนะครับ น้องปอนอยู่ไหน ปอน ปอน ไม่เห็น อ๋อ นี่นะครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องปอนครับ แคปโฟ
อ่าอ่า
แอล ดี เอใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วคันนี้น้องแต่งอะไรไปบ้าง
เริ่มแรกเลยฝาคาร์บอนหน้าไลฟ์วันครับครับแล้ว
ของมอนซ่าใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับของมอนซ่า
อืม
แล้วก็เออ
เป็นอ่าเป็นโลโก้ใช่ไหม
เออแผ่นโลโก้ครับ
ของ ไอรอน
iron bar ครับ
โอ้โห นี่เป็นล้อเลยครับ น้องบอล
H H E สามเจ็ดครับ เอ็ม เค
อ๋อแล้ว
เอ็นห้า ไฟครับ
อันนี้รัด สองหกห้า
ใช่ครับรัดสองหกห้าครับจัดทรงหน้าหน้าสองหลังหกหน้าสองหลังหกครับ
อ๋อเนี่ยนี่จะพบกับกระจกนะครับ
ใช่กับกระจกลาย เอฟ วัน ครับ ลายเดียวกันหมดเลยครับ
อ๋อ เป็นคาร์บสแควร์
ใช่ครับคือมันมันดูง่ายด้วยครับ
คาร์บสแควร์ อ๋อ เลน เลนตัดแสงใช่ไหมเลนเลนสีฟ้าตัดแสงอืม
ใช่เรียนตัดแสงครับเออแล้วก็ ไอเสาอากาศ iron bar ด้วยครับ
โอ้ เก็บทุกรายละเอียด
เดี๋ยว ครับผม ค้ำหลังในกระบะ iron bar แล้วก็ค้ำในครับ iron bar ด้วยแล้วแล้วก็หลบหลบป้าย iron bar ด้วยครับ เบาะนะครับเบาะใบหลังคาร์บอนครับ iron bar ในห้องคอนโซลชิ้นหนึ่งครับ
อ๋อ
มือจับด้วยครับมือจับในในในห้องห้องคอนโซลครับ iron bar นะครับ
อ๋อ นี่คือเป็นไอรอนบาร์ทั้งหมดเลยนะครับมือ
ใช่ครับมันก็ไม่มีอะไรมากครับเออผมใส่ท่อแทนไปท่อแทนยางไปหนึ่งแล้วก็
เป็นท่อแทนยางอ่า
เออไอ
กองกองเปลือย
เออใช่ครับแล้วก็
เพชร
เปลี่ยนคลัตช์แล้วก็แกะวาล์ว เออแล้วก็ตัวอุด เอช พี ดี ด้วยครับเหลือแต่ว่าเอาไปไล่ข้าง โบแล้วก็อินเตอร์แล้วแล้วก็ระบบน้ำมันครับ
อ๋อ คือคันนี้ remap มา
อ่าใช่ครับ remap มา
แล้วก็แก้วาล์ว
ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนคลัตช์ใช่ครับท้ายรางแล้วก็เปลี่ยนคลัตช์ครับ
ทำท้ายราง ใช่ไหม อ๋อ คือคันนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า ได้ remap ทำการ remap มา
อ่า
วิ่ง วิ่ง
ก็
ก็ซิ่งได้
<laughs> วิ่งดีด้วยครับใช่ใช่พี่
เพื่อนๆนี่เราก็ดูภายนอกกันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนั่งรถลองไปลองไปซิ่งคันนี้ดูนะครับ ครับก็เรายังมีรถอีกหนึ่งคันนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นตัวเก็บโฟ แอล ดี เอ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแต่งคนละสไตล์กันครับ คันนี้จะจัดในเรื่องของช่วงล่างครับที่มันพิเศษกว่าคันอื่น มาพบกับเจ้าของรถคันนี้กันก่อนนะครับ น้องชื่ออะไรครับ
ครับผมนายติออดีครับผมชื่อเล่นชื่อบ่าวครับผม เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ ครับ
เรามาดูทรงรถคันนี้นะครับ
ครับผมคันนี้นะครับด้านหน้าก็จะโหลดสามนิ้วนะครับยาง Racing King ตัวนี้จะเป็นหนาสาม สามห้านะครับยางสองหกห้า สามห้าสิบแปดนะครับแม็ก
แม็ก
อาร์ อี สามศูนย์นะครับ
แม็กเป็นงาน
เอส พี พี ครับผมมา เอส พี พีตัวนี้
อ๋อของ เอส พี พีนะครับเพื่อนๆ
ด้านหลังครับ ก็จะโหลด มาห้านิ้วครึ่งนะครับเพราะว่าก้อนโหลดสามนิ้วแล้วก็เลิ่มปรับองศาอีกครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ดัดแหนบสองนิ้วนะครับ ส่วนยางก็เป็นสามหนึ่งห้านะครับสายถ่างนิดนึงนะครับแม็กก็เป็นงาน
อ๋อ
เอส พี พี ด้วยนะครับ นี่น็อตล้อนี่ก็จะเป็นน็อตนักคมนะครับทั้งหมดสี่ล้อนะครับผมห้าสี่สี่ล้อยี่สิบตัวนะครับ
มัน มันแตกต่างกว่ารถทั่วไปนะครับน็อตล้อลองสังเกตดูให้ดีครับ
ราคานี้ผมซื้อมา สี่ล้อรวมแล้ว สองพันแปดร้อย ครับผม ส่วนช่วงล่างนะครับผมก็จะเป็นของพิเมนโซล่านะครับผม
มันตั้งกล้องได้
เอ็ม เอส อาร์ นะครับจะมี เต้ารับแหนบนะครับสองข้างตัวนี้นะครับเต้ารับแหนบ
โอ้
แล้วก็จะเป็นโช้คนี่เป็นของพี่เจซูเปอร์เจนะครับส่วนก้อนโหลดก็จะเป็นของพี่เมนโซล่าด้วยนะครับเป็นก้อนโหลดตันนะครับสามนิ้วแล้วก็มีริมปรับองศารวมแล้วก็ประมาณ
นี่
เจ็ดหมื่นกลางๆครับ
เจ็ดหมื่นนะครับเพื่อนๆถ้าอยากได้ทรงนี้ ก็ รถทั้งสองคันนี้นะครับ พอน้องๆได้อัปเดตขึ้นรถมาใหม่แล้วผมจะพาเพื่อนๆมาติดตามรถทั้งสองคันนี้อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมเซลนานะครับฝาก Isuzu Sahamotor สาขารัตภูมินะครับ แล้วก็เพจ Isuzu รถซิ่งวัยรุ่น by เซลนานะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับเผื่อ อาจจะมีท่านไหนสนใจจะแต่งรถนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ จะเป็นเซลล์คนไหนสาขาที่ไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Now's the time to shine so bright. It's hard to level up in this climate, but I'll fight. Tempt me to erase you and I just might. I'll call up on Anubis, yeah, I'm that tight. Now's the time to shine so bright. It's hard to level up in this climate, but I'll fight. Tempt me to erase you and I just might. I'll call up on Anubis, yeah, I'm that. Now's the time to shine so bright. It's hard to level up in this climate, but I'll fight.